ผมอยากจะขอสรุปพระคำของพระเจ้าเมื่อเช้าที่เราได้อ่านร่วมกันนะครับในพระธรรมกิจการบทที่ 4 ข้อที่ 32 ถึง 37 นะครับ สิ่งแรกที่เห็นจากพระคำตอนนี้ก็คือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อ ของผู้เชื่อเวลานั้น ทุกคนมีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ให้พระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางในชีวิตอย่างแท้จริง นั้นความเชื่อที่เป็นหนึ่งเดียวจึงทำให้ทุกคน ทำทุกอย่างด้วยความพร้อมเพรียงกัน ตามที่ได้ตกลงกันร่วมแรงร่วมใจกัน นะเหมือนในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 3 ข้อที่ 16 ว่าแต่เราได้แค่ไหนแล้วก็ให้เราดำเนินตรงตามนั้น ต่อไปคือให้เราคิดเห็นอย่างเดียวกันนะครับและสิ่งที่สองที่เห็นจากพระคำตอนนี้ก็คือ ผู้เชื่อเวลานั้นไม่ได้หวงแหนทรัพย์สินสิ่งของที่ตนมีอยู่เลย ไม่มีใครอ้างว่าสิ่งของที่ตนมีอยู่เป็นของตน แต่พวกเขาพร้อมที่จะให้ทุกสิ่งที่ตนเองมี ทั้งหมดเป็นของกลาง เพื่อที่จะนำมาใช้ในงานของพระเจ้าอย่างเต็มที่ นะครับและสิ่งที่3ที่เห็นจากตรงนี้ก็คือว่า พระเจ้าทรงรับรองท่าทีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อ นะครับ ในเวลานั้นผู้เชื่อเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระคำของพระเจ้าว่าพระองค์ในการเป็นพยาน ก็เต็มไปด้วยฤทธิเดชทำให้การรับใช้เต็มไปด้วยฤทธิเดชนะครับ เหมือนในพระธรรมสดุดี 133 ข้อที่1ถึง3บอกว่าดูเถิดซึ่งพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ก็เป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าไหร่เหมือนน้ำมันประเสริฐอยู่บนศีรษะไหลอาบลงมาบนหนวดเคราบนหนวดเคราของอาโรน ไหลอาบลงมาบนคอเสื้อของท่านเหมือนน้ำค้างของภูเขาเฮอร์โมนเหมือนน้ำค้างซึ่งตกลงบนเทือกเขาซิโยนเพราะว่าพระเยโฮวาทรงบังคับบัญชาพระพรที่นั่น คือชีวิตจำเริญเป็นนิจ และสิ่งที่เห็นต่อมาในสิ่งที่4นะครับคือเรา ควรตระหนักว่า เราเป็นเพียงผู้อารักขา เราเป็นเพียงผู้อารักขา ทุกอย่างที่เรามีเป็นของพระเจ้า ดังนั้นเราควรนำทุกอย่างที่เรามีมาใช้ในงานของพระเจ้าให้เกิดผลมากที่สุด ใช่ไหมครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้เราจะเห็นพระคำของพระเจ้าบอกว่าทุกคนนำทุกอย่างมาวางไว้ที่เท้าของอัครสาวก ในตรงนี้แสดงให้เห็นถึงการมอบถวาย ด้วยความไว้วางใจ การที่พวกเขาเอาทุกอย่างมาวางไว้ที่เท้า อัครสาวกแสดงให้เห็นถึงหัวใจที่มอบถวายด้วยความไว้วางใจ ทุกอย่างที่ได้มอบแก่พระเจ้าย่อมเกิดผลดีที่สุดอย่างแน่นอน นะครับ เหมือนในพระธรรม2โครินธ์บทที่9ข้อที่7ว่าทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจ ไม่ใช่ให้ด้วยนึกเสียดาย ไม่ใช่ให้ด้วยการฝืนใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดีครับสุดท้ายอยากหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับว่าอย่ากลัวในการที่จะเทชีวิตของเราออกเพื่ออาณาจักรพระเจ้า พระเจ้าจะทรงรับรองชีวิตของเราอย่างแน่นอนครับขอหนุนใจพี่น้องสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ